สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
พ่
พ่อคง
ครับ
อคงบ่
พ่อคงพ่อคง
พ่อคง
พ่อคงกระพัน
คงกระพัน
ครับ
อืม
สอบถามคุณพ่อนะครับ
ครับ
ตรงนี้เพิ่นว่าให้เลขแม่นมันบ่ครับ
ก็ให้แม่นมาหลายงวดแล้ว
ให้แม่นมาหลายงวดแล้วบ่
อืม
อยู่นี่อยู่ในวัดบ่ครับเนี่ยพ่อ
ในวัด
ในวัด
ครับ
อยู่บ้านหยังครับ
สายสนอง
บ้านสายสนอง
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 ตำบลหยังครับ
ตำบลสะขุดอำเภอชุมพล
ตำบลสากุดอำเภอชุมพล
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ นะครับตรงนี้คือ
อืม
เป็นต้นไม้ใหญ่ครับแต่พอเป็นต้นไม้หยังครับ
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนี่ยเกิดมาเห็นจังซี่เนาะ
อืม
ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆบักจากก้นโอบเนี่ยครับนี่
มีแต่ต้นนี้ ครับ
ต้นตะเคียนบ่ครับพ่อ
ครับ
จากต้นครับอยู่นี่เห็นเป็น10 ต้นบ่
แต่ว่าบ่ได้นับเลย10สิหลายกว่า10ต้นอยู่
อ๋อ
ไปอยู่ทางโรงเรียนก็หลาย
โอ้มัน ดงตะเคียนเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
อืม
แล้วที่นี่เพิ่นมาขอกับแม่ตะเคียนมันบ่ครับ
ครับ
ถือจนว่าได้จ้างหมอลำนกน้อยว่าติ
ครับบ้านนี้เก็บเงินว่าถึงหลายอยู่บ้านนี้ว่าจะรวบรวมเงินกัน
เออ
มันขัดผลประโยชน์กันแบบใดบุ
เอ้า
<laughs> มี
เลยบ่ได้นกน้อยบ้านนี้เพิ่นเครียดเพิ่นบ่ให้เลย
โอ
อืม้
ว่ามาตัวเขา
นกเพิ่น แม่ตะเคียนจะได้เบิ่งนกน้อยก็บ่ได้เบิ่งจ้อย
บ่ได้เบิ่ง
ย้อนคนนี่
ถือเพิ่นให้ถือคักก็ดีพ่อ
มีแต่พระมาจากปากใต้นี่มีพระดังๆนี่มา
อืม
เอา
อยู่วัดนี่
เพิ่นให้ถือมาจากงวดแล้วพ่อจึงว่าได้จ้างหมอลำมาให้เพิ่นเบิ่ง
ไอ้แต่เพิ่นถืองวดเดียวเพิ่นก็บ่มาเลยนะ มันได้หลายแล้วเพิ่นว่า
เด้อได้หลายแล้ว
แม่นตั้งแต่แตะก่อนเอาอยู่ต้นพุ่น อยู่ตรงโรงเรียน
มีหลายต้นติ
แม่นหลายมีแต่ต้นนี้
มีต้นเหี้ยนๆ
มันอยู่ข้างบ้านผมอยู่นี่ก็มีอยู่สองต้น
ครับ
ใหญ่ก็สิซ้ำกันนะมั้งแต่ว่านั้นมันเป็นสองงามสิ
ครับ
สองต้น
เพิ่นไปเข้าฝันว่ามีอันร่างทรงมานั่งทำพิธีขอครับพ่อ
ร่างทรงมานั่ง
อ๋อเป็นร่างทรงมานั่งขอ
ครับ แต่ต้นทิศทางนี่ก็ ไปเข้าความฝัน เขาถึงมาสองงวดสามงวดแล้ว
ถือมาจังหวัดนะพ่อ
ต้นนี้ สองงวด
สองงวดแล้ว
ครับ
อ๋อ
เพิ่นเริ่มสิมาขอใหม่ซั่นบ่บัดนี้
ครับ
แต่ก่อนนี่เคยขอแล้วเพิ่น ถือกหลายบัดนี้ ว่าสิรวบรวมเงินกันซื้อจ้างหมอลำ
ครับ
บัดนี้ตกลงกันบ่ได้เลยบ่ได้จ้าง
ตกลงกันบ่ได้เลยบ่ได้จ้างแล้วเลย
เพิ่นเลย บ่มาเอาอีกจักเทื่อ
บ่มาเพิ่นว่าเพิ่นเครียดเพิ่นบ่ให้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้คันผู้ชายเอาเพิ่นก็บ่ให้ ต้องผู้หญิง
อืม อืม บัดนี้เพิ่นหัวแต่สิมาเริ่มขอใหม่อีก
ครับครับ
อันนั้นแต่หลายปีแล้วบ่พ่อ
โอ้หลายปีแล้วแต่สมัยผมอยู่เฮ็ดงานอยู่โรงงานปลาทองชลบุรีพุ่น
อืม บัดนี้เพิ่นสิมาเริ่มขอใหม่ขอใหม่นี่ได้ถือมาจักงวดแล้วครับ
แต่แม่บ้านผมอยู่ ก็ไม่ลังได้สองงวดบ่
โอ้ได้สองงวดแล้ว
ครับ
ผู้ชายขอบ่ได้อีกบัดนี้
บ่มีแต่ผู้หญิง
ต้องให้ผู้หญิง
มีแต่ผู้หญิงเขามาเอามีแต่บ้านอื่นเขามาเอาแต่บ้านนี้บ่เคยถึงน้ำเขาอย่างนั้นเนาะ
อืม
อันนี้ก็มันได้ก็ว่าถือเบิดมันเบิดบ้านแล้วพ่อ
ก็มีแต่บ้านเขาเราเบิดบ้านนั่นบ้านที่บ้านคือเมาเขาว่าสิมามื้อนี้
โอ้มื้อนี้เพิ่นสิมาขออีก
ครับ
ถือกันเบิดบ้าน
แต่ผ มได้ข่าวว่า แม่ออมเรามาขอแล้วบ่แม่นบ่ต่องวดไหม
กันนี้ก็บ่ฮู้ผมบ่เห็นหมู่ผมบ่เห็นเลยในบ้านบ่มีคนฮู้
อืม
แสดงว่าเพิ่นรักมากทีนี่
หลักขอ
เพิ่นรับมาหรอวะ
ย่านคนหู
แม่น
บ่ได้ข่าวเนี่ยบอกว่าเพิ่นมาต่องวดนั่นเพิ่นได้ตัวใด
บ่ฮู้เลย
บ่เพิ่นได้ตัวใดฮู้ข่าวแน่บ่
บ่ฮู้ก็นี่ก็ว่าสิ ถามเพิ่นคือกัน ถ้าว่าเพิ่นมาก็สิถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นได้ตัวใดซั่น
บ่ไปตามให้ บ่รู้เนาะเอาไหม
อืม
นี่ว่าข่าวว่า เพิ่นมาขอต่องวดนี่ งวดที่ผ่านมานี่เนาะเพิ่นมาขอตั้งแต่ต่องวด
ขอตั้งแต่วันพระ
เออ
ตั้งแต่วันพระแล้ว มันมาขอไว้นะมาขอ
พ่อฮู้บ่ว่าเพิ่นมาขอ
ต่องวด
อ๋อว่าเพิ่นมาเอาก็ว่าได้287โอ้ย 2 2
287 ฮะ
285กับ87
285กับ87
ครับ
มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาอีกเพิ่นบ่
ครับ
มาย้ำอีกเทื่อนึงเนาะแต่ขอต่องวดนี่เพิ่นได้ตัวใดก็พอ
ครับ 285
285
285
285กับ
87
87มื้อนี้เพิ่นมาขออีกสิได้ คือเก่าบ่ พ่อ
บ่ทันมาเนาะ
อ๋อบ่ทันได้มารอเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ ครับ
285กับ87เด้อแม่ออมมาขอต่องวดเนาะบัดนี้มื้อนี้สิมา ย้ำอีกเทื่อนึงสิมาขออีกเทื่อนึง ก็ รอลุ้นเบิ่งเนาะว่าจะได้ตัวเก่าบ่ เพิ่นขอต่องวดเพราะว่าเพิ่นให้มาสองงวดแล้วมันบ่ตั้งแต่มาขอใหม่
ครับ สองงวดติดแล้วบ่พ่อ
ครับ
สองงวดติดแล้ว งวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะ แต่ก่อนหน้านั้นก็หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
ที่เพิ่นว่าถูกหลายๆแล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าทั้งหมดทั้งล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่พ่อ
ทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นให้ตัวใดก็พองวดที่แล้ว
665
665
กับไอ้63
กับ63
ครับ
แค่นั้น
ครับ
โอ้
665กับ63ให้แม่นคักเนาะ
ถึงทั้งบนทั้งล่างนั่นบ่
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยเอางวดนี้ รอก่อนเนาะ
วันนี้อัน
งวดนี้ที่มาขอต่องวดนี้ได้7เอ้ย285
285
โอ้ขอแล้ว
ได้ 285กับ
ขอแล้วต่องวดได้285
87
แม่น
แม่น
ครับ
285กับ87
กับ 87
285 กับ87แล้วก็มื้อนี้จะมาขอ
มื้อนี้จะมาขออีกว่ามันสิเข้าตัวเก่าบ่
ว่าที่เขาตัวเก่าบ่เพิ่นให้ตัวเก่าบ่เนาะ
มันสิเป็นตัวเก่าบ่นะครับ
เขียนตัวเลขบ่
อ่ะพิมพ์รอพิมพ์รอนะครับพิมพ์รอแม่ออมนะครับเดี๋ยวแม่ออมจะเดินทาง
เขียนตัว อันนี้ เดี๋ยวจังไดถ้าแม่ออม มาทำพิธีต่อกะพี่น้องก็จังค่อยรอเบิ่งตัวเลข
ต่องวดเนาะ
ที่มาขอใหม่อีกเทื่อนึง ตะเคียน
ว่าสิได้ตรงกันกับมื้อนั้นบ่เนาะค่ะ
ครับ
ตะเคียนแม่จำแม่ตะเคียนได้ไหมเนาะ
แม่ตะเคียนดิเอา
เออ
เพิ่นซื้อหยังล่ะบ่
แม่ตะเคียนทองก็ซื้อ
บ่บอกซื้อถามซื้อบ่บอก
แม่ตะเคียนทองก่อน
เพิ่นบ่บอกชื่อ
แม่ตะเคียนทอง
เออมันนั่น ถามซื้อเพิ่นบ่บอก
เอานี่อย่าเฝ้าลุกครับถ้าแม่ออมมาเฮาสิได้ไป
อันนี้จะพาไปใส่
มาแล้ว
เออมันล่างทรงล่าง
ต่อเอ้า
มาแล้ว
ทรงมันกำลังมาฮอดแล้วแต่ว่า
มาแล้วบ่กำลังสิมาฮอดบ่
285กับ87เนาะเนี่ยเนาะ
เอาเขียนไว้นี่ให้เพิ่นก่อน
เพิ่นขอต่องวดเดี๋ยวให้เพิ่นโซ่ตัวเลขชักแป๊บหนึ่งก่อน
เอา
นี่ขอต่องวดเดี๋ยวมื้อ
นึก
พ่อใหญ่เป็น
นี้จะได้ตัวใดกับ
มกทายกอยู่วัดนี่บ่
บ่แต่ว่ามาประจำเพิ่นนะ
โอ้
อ๋อมาอยู่นี่อยู่วัดนี่เนาะ
ส่งเพิ่นเจ็บขาก็เลยส่งเพิ่นบิณฑบาตนะ
เอาพ่อยกขึ้นจักหน้อยครับเพียง ครับเอาขึ้นอีกหน้อยนึงครับ เอา
ขึ้นวัด
ครับเอาเขาไปติดๆครับเออนั่นแหละครับ ขึ้นอีกสักน้อยนึงครับอ๋อนี่ละนี่คือขอต่องวดเนาะ
นี่
แม่ออมขอต่องวดตั้งแต่ ประกาศผลใหม่ๆผลเด้แม่
แม่น
แม่นแม่น
ออมมานี่ ได้ตัวนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ครับเอาอันนี้ก็ถ้าเบิ่งว่ามือนี้ ขอแม่ตะเคียนจะให้ตัวเก่านี่อีกบ่หรือว่า จะเป็นตัวเลขเปลี่ยนแปลงอีกบ่ก็รอติดตามเนาะ นี่ครับ ขอต่องวดแม่ออมขอต่องวดแม่ตะเคียนทองนะครับ
รอติดตามอีกรอบนึงเนาะว่าที่ตรงกันกับตัวนี้บ่ตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ครับ เรา
ครับ
ติดตามโค้งสุดท้ายของแม่ออมเนาะตอนนี้เพิ่นก็ขอไว้แล้ว
ค่ะ
ก็คือตัวเลข285กับ
ค่ะ ค่ะ
87นะครับรอเบิ่งว่า โค้งสุดท้ายแม่ออมเพิ่นจะมาย้ำอีกว่าจะเป็นตัวเก่าตัวเดิมบ่
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นตัวใหม่ นะครับพี่น้องก็รอติดตามเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวเลขนะครับแม่ออมเพิ่นก็ได้ต่องวดก็คือ285กับ87นะครับเอ้าพ่อใหญ่ก็ฟ้าวแล้วพ่อใหญ่
อ่ะไปแล้ว รถเฝ้ารถ
มาฟ้าวไปใส่พ่อใหญ่
ไป
ฮะ
อัด
ฮะ
มะเร็งไปอัดมะเร็ง
โอ้แม่ออกมาแม่ออกมา
<laughs> อ้าวโอเคนะครับผมก็รอติดตามกันนะครับสำหรับ
อ่ะ แม่ออกมาพอดีอ่ะโอเคครับสำหรับที่นี่ก็
สำหรับ
คุณพ่อ
แนวทาง
คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อ
แม่ออมนะครับก็รอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะรอ
เข้าไป
ผมสำหรับคลิปนี้ก็
พี่น้องเบิ่งว่า
ฝากไว้เพียงนี้นะครับ 1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะคร
ขอ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายัเนาะจะได้ตัวใดจังได
บ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม